วันนี้เราจะมาสอนวิธีลบเพจใน เฟซบุ๊ก ขั้นตอนแรกก็ไปที่ เฟซบุ๊ก ขั้นตอนต่อมาให้เรากดไปที่เมนู แล้วเราก็กดไปที่ตรงเพจเรา มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดไปที่เครื่องหมายการตั้งค่า แล้วเราก็กดคำ แล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ คำว่าทั่วไป แล้วเราก็อ่านเลื่อนลงมาแล้วขึ้นไปนะเออเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา แล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไป มันจะมีคำว่าให้ลบเพจอันนี้ก็จะเป็นลบเพจ ให้เรากดไปตรงนี้ ย้ำอีกครั้งนะคะ ก็คือกดไปตรงเพจเราก็คือลบเพจ แล้วมันก็จะถามว่าการลบไม่สามารถยกเลิกได้ เมื่อคุณลบเพจคุณจะไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ ก็คือถ้าเกิดเราลบไปแล้วมันก็จะไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้นะ แล้วก็ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราจะยกเลิก เราก็กดไปตรงนี้ลบเพจ มันบอกว่าเพจของคุณถูกลบออกแล้ว อ่าเราดูนะ ให้เรากดออกจาก เฟซบุ๊ก ก่อน กดออก ให้เราอมดังนั้นเราจะเข้ามาตรวจสอบว่าเพจของเราได้หายไปยัง นี่หายไปแล้วทุกคน นี่ นี่ ไม่มีเลย ไม่มีเพจอะไรทั้งสิ้น แค่นี้ง่ายนิดเดียวก็อย่าลืมมาทำตามกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง fahrung channel ด้วยนะ บ๊ายบาย